คุ้มครองโรคร้ายแรงแบบจัดเต็ม เบี้ยคงที่ไม่จ่ายทิ้ง พร้อมมีเงินออมกับ AIA CI PROCARE ยกตัวอย่างเบี้ยประกันและผลประโยชน์ของเพศหญิงอายุ สามสิบ ปีค่ะทุนประกัน หนึ่ง ล้าน เบี้ยประกันและความคุ้มครองมีอะไรบ้าง ความคุ้มครอง หนึ่ง ล้าน เบี้ยประกันจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งเราจะชำระทั้งหมด ยี่สิบ ปี และคุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะ เบี้ยสะสมทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท เนื่องจากว่าแบบประกันนี้มีมูลค่าเงินสด ดังนั้นถ้าเรามาดูจะมีมูลค่าเงินสดที่สามารถคุ้มทุนได้ตั้งแต่ปีที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไป และมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างปีที่ ยี่สิบสอง จะมีมูลค่าเงินสดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามพัน บาท ซึ่งช่องมูลค่าเงินสดตรงนี้เสมือนเป็นเงินออมของเราด้วยเช่นกัน ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการความคุ้มครองตรงนี้แล้ว เราก็สามารถปิดมูลค่าเงินสดออกมาเป็นเงินเก็บของเราได้ หรือว่าถ้าเรายังต้องการความคุ้มครองอยู่ เรามีความจำเป็นฉุกเฉิน ก็สามารถกู้มูลค่าตรงนี้ออกมาใช้ก่อนได้ค่ะ แล้วคุ้มครองโรคร้ายแรงแบบจัดเต็มยังไง เป็นเงินก้อนค่าชดเชยโรคร้ายแรงแบบเจอจ่ายหลายจบ ยกตัวอย่างผลประโยชน์ของแบบประกันนี้นะคะ หนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราเจอโรคร้ายแรงระดับต้นถึงปานกลางในกลุ่มที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัย ก็คือสมมติว่าเราทำทุน หนึ่ง ล้าน เวลาตรวจเจอก็จะได้รับเงินชดเชยครั้งละ สี่แสน บาท สูงสุด ห้า ครั้ง กลุ่มโรคละครั้งค่ะ สอง เลยถ้าเจอโรคร้ายแรงระดับรุนแรง อันเนี้ยจะจ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่เราซื้อ สมมติว่าเราซื้อทุน หนึ่ง ล้านบาท ถ้าเจอโรคร้ายแรงระดับรุนแรงก็รับไปเลย หนึ่ง ล้านบาท ทีเนี้ยจะสามารถจ่ายได้สูงสุด หก ครั้ง กลุ่มโรคละ หนึ่ง ครั้ง และถ้าสมมุติว่าเป็น สาม โรคนี้จะสามารถเคลมซ้ำได้ครั้งที่สองนะคะ อย่างเช่นมะเร็งระยะลุกลาม กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน
ผลประโยชน์ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง นะคะ ถ้าผู้ประกันภัยมีอายุครบ แปดสิบห้า ปีแล้ว และยังไม่เคยมีการเคลมในเรื่องของโรคร้ายแรงทางระดับต้นถึงปานกลางถึงรุนแรงมาก่อนเนี่ย จะจำกัดการเคลมสูงสุดเหลือแค่ หนึ่ง ครั้งค่ะ
สาม กรณีที่อยู่ในภาวะวิกฤตเข้า ไอ ซี ยู ห้า วันติดต่อกัน และมีการผ่าตัดใหญ่ การใช้ท่อช่วยหายใจแบบเจาะร่วมด้วย หรือว่าอวัยวะสำคัญล้มเหลว เช่นหัวใจปอดตับไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเขาก็จะจ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันก็คือ หนึ่ง ล้านบาทเช่นกัน สี่ การดูแลต่อเนื่องจากโรคร้ายที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต แปด โรคดังนี้นะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำทุน หนึ่ง ล้านบาท เป็นโรคร้ายแรง อันดับแรกเขาจะให้เงินก้อนก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสน ทีเนี้ยที่เหลือค่ะ อีก เก้าแสน เขาจะให้รับเป็นเงินชดเชยเดือนละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม หกสิบ เดือน รวม สอง ก้อนก็เป็น หนึ่ง ล้านบาท ห้า กรณีเสียชีวิตเราก็จะจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หักด้วยเงินที่เคยเคลมไปแล้วนะคะ ถ้าเราทำทุน หนึ่ง ล้านบาท แล้วตรวจเจอโรคร้ายแรงระดับต้นถึงปานกลาง ก็จะได้รับเงินชดเชยไป สี่แสน บาท แล้วต่อมาเสียชีวิต ดังนั้นจะได้รับเงินกรณีเสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่ง ล้านลบ สี่แสน ก็เป็นเงิน หกแสน บาทค่ะ หก ยกเว้นเบี้ยประกัน เมื่อมีการเคลมการเจ็บป่วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรง หรือมีการเจ็บป่วยหรือได้รับบาดเจ็บจากในภาวะวิกฤต หรือการดูแลต่อเนื่องตามเงื่อนไขข้อ สอง สาม และ สี่ ยกตัวอย่างเช่นเราเคลมมะเร็งระยะลุกลามใช่ไหมคะ เราได้เงินก้อนมา หนึ่ง ล้านบาท พอเราได้รับเงิน หนึ่ง ล้านบาทแล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันไม่ต้องจ่ายอีกเลย แต่ได้รับความคุ้มครองในหมวดที่เหลือที่ยังไม่ได้เคลมอะค่ะ ไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะ
AIA CI PROCARE คุ้มครองโรคร้ายแรงแบบจัดเต็มจริงๆค่ะ ให้หลายจบ จ่ายหลายรอบ เบี้ยคงที่ไม่จ่ายทิ้ง พร้อมมีเงินออมด้วย สอบถามเบี้ยประกันทักเลยนะคะ